เราอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเฉพาะชุดไทยหรอกจริงๆผมชอบทุกๆอย่างที่มันเป็นไทยซึ่งสมัยก่อนเราไม่มีหรอกคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ผมแค่ว่ารู้ผมชอบอะไรที่มันเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็หยิบมาทำต่อในจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราต้องการเริ่มธุรกิจที่เป็นของเราเองแต่ว่าธุรกิจของที่บ้านเนี่ยจริงๆมันมีทั้งชุดไทย ผ้าไหม เอ่อของชำร่วยซึ่งเราเลือกมา section หนึ่งที่มันเป็นชุดไทยเพราะว่ามันสะดวกในการขนส่งน้ำหนักมันเบาแล้วมันก็ส่งง่ายกว่าแล้วก็เลยเลือกว่าโอเคเราใช้ชุดไทยเป็น main พอเริ่มธุรกิจเราก็ด้วยความชอบด้วยด้วยความถนัดด้วย advantage ด้วยมันก็เลยทำให้เราค่อยๆพัฒนาตัวธุรกิจให้ Product ของเรามันแตกต่างจากเดิมที่มันเคยมีอยู่ในตลาดได้ง่ายกว่า
เราก็เลยว่าเอาสินค้าชุดไทยอะใส่ในเว็บเพื่อที่เออเหมือนเป็นช่องทางการขายให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเดินทางมา
เอาจริงๆใส่ item ไปหลายสิบ item ละ แต่จะเกิดการขายจริงๆคือผ่านไปหกเดือน
ผ่านไปหกเดือน
กว่าจะได้ ตัวแรกที่ได้ขาย
ลูกค้าจะซื้อจะซื้อชุดไทยเด็กแล้วแล้วยังไงต่อแล้วเราจะส่งยังไงล่ะแล้วไรเดอร์ต้องเท่าไหร่โอ้โหไรเดอร์แพงขนาดนี้ ไปส่งเองเลยค่ะนั่นคือออเดอร์แรกที่ว่าตื่นเต้นกันมาก
บวกลบคูณหารแล้วขาดทุนค่าน้ำมันพยายามแก้ปัญหาให้ลูกค้าครับแต่ก็พอเคสแรกขายเสร็จเราก็มาเรียนรู้แล้วว่าโอเคมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฉะนั้นเราจะต้องมีทำอะไรบ้างเพื่ออำนวยความสะดวกลูกค้าเช็ควินมอเตอร์ไซค์เช็คค่าส่ง ตรวจสอบก่อนแจ้งลูกค้าก่อนมีส่วนนี้เพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ย
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ